ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน Ayo hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคในการตามล่าดวงไฟสีฟ้าเนี่ยทำยังไงนะครับต่อรอบเนี่ยให้มันได้เยอะๆ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปสุ่มของรางวัลจากศาลเจ้าคิซึเนะได้แบบรัวๆนั่นเองนะครับทุกคนครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าดวงไฟหน้าตามันเป็นยังไง แต่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้ว <laughs> นี่เลยครับเป็นดวงวิญญาณสีฟ้านั่นเองนะครับทุกคนครับ อ่ะก็คืออันนี้เลยเนาะ คือไอ้ดวงไฟเนี่ยผมจะบอกว่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยไปหาเลยเนี่ยคือมันจู๊เก่งมากทุกคน คือไม่รู้ว่ามันจะจู๊เก่งไปไหนนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยมันวิ่งเข้าเกาะเราก็ตามไปเก็บไม่ทันด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะมันก็จะมีหลายเทคนิคเลยในการตามล่า อันดับแรกนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของเผ่ากันก่อน เรื่องของเผ่านะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ประมาณสองเผ่าที่สามารถใช้งานได้ดีนะครับ เผ่าแรกก็คือมนุษย์เงือกครับ มนุษย์เงือกเนี่ยเหมาะกับคนที่มีผลปีศาจแล้วไม่สามารถลงน้ำได้ ไม่สามารถยืนบนน้ำทะเลได้นะครับ แล้วก็มีผลที่ไม่สามารถบินได้ด้วย อย่างเช่นสมมติแล้วกัน สมมติว่าทุกคนใช้ผลประตูอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะต้อง อยู่อย่างเงี้ยตลอดครับ เนี่ยคือมันจะต้องอย่างเงี้ยตลอดเลยอะ มันค่อนข้างเหนื่อยนะในการล่า แล้วลูกไฟเนี่ยอย่างที่บอกครับ มันจู๊โคตรเก่งเลย เผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยก็เลยตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ไม่มีผลที่ลงน้ำได้ ยืนบนน้ำได้แล้วก็บินได้นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปครับเผ่าที่สองเผ่าที่สองนะครับก็คือเผ่ามิงนั่นเองนะครับทุกคนครับ เผ่ามิงเนี่ยเอาไว้ combo กับผลปีศาจได้หลายผลมากๆ เผ่ามิงนะครับจะเหมาะกับผลปีศาจที่เดินบนน้ำทะเลได้นะครับ อย่างเช่น นี่เลยครับ ผลแมกมาแล้วก็ผลน้ำแข็งนั่นเอง นี่ก็คือมันเดินบนน้ำทะเลได้ใช่ไหม แล้วเวลาเรามีเผ่ามิงเนี่ยมันก็จะทำให้เรานะครับวิ่งเร็วขึ้นทำให้เราเนี่ยตามล่าดวงไฟได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนครับ อ่ะก็ คือแต่ละเผ่าเนี่ย มีประโยชน์แตกต่างกันนะครับทุกคนขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ผลอะไรนั่นเอง โอเค เรื่องเผ่าเนี่ยก็จบไปนะครับ ต่อมาครับเรามาดูทางด้านของผลปีศาจกันบ้าง ผลปีศาจนะครับในการตามล่าดวงไฟได้แบบดีๆเลยนะทุกคน ก็คือหนึ่งเลยนะครับจะต้องเป็นผลที่บินเร็วนะครับ หรือเคลื่อนที่ได้เร็ว ก็อันดับแรกเลยนะครับ ที่หนึ่งเลยนะผมยกให้เป็นคิซึเนะเลยครับทุกคนครับ นี่ ผลจิ้งจอกผลใหม่ ก็คือผลคิซึเนะนะครับ ไม่ต้องใส่ประดับวิ่งเร็วเลยนะทุกคน คือไม่จำเป็นนะครับ คือคิซึเนะแบบเพียวๆเนี่ย มันสามารถวิ่งบนน้ำทะเลได้ในร่าง transform ใช่ไหม แล้วซึ่งเรานะครับไม่ต้องใส่ไอเทมความเร็วเข้าไปเลย มันก็สามารถเก็บดวงไฟได้แบบโคตรง่ายอะทุกคน มันเป็นผลที่เก็บดวงไฟได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมลองจับมา คือมันง่ายจริงอะ คือมันไม่ต้องมีไอเทมอะไรเลยอะ แค่มีผลปีศาจแล้วก็มี ร่างที่วิ่งบนน้ำได้นะครับ แค่นั้นเลยทุกคน คือแบบดวงไฟเกิดไม่ทันอะ เอางี้ดีกว่า เออ มันก็เลยเป็นผลที่ค่อนข้างเก็บดวงไฟได้ง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับผลที่สองนะครับ ผมขอยกให้เป็นผลพระเลยครับทุกคนครับ ผลพระเนี่ยก็คือถ้าใส่ไอเทมความเร็ว หรือว่าใส่ไอเทมเพิ่มระยะ dash นะครับ แล้วก็เล่นในเผ่ามิงด้วยเนี่ย ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งตามดวงไฟได้เร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีมากๆเลยด้วย เพราะว่าผลพระนะครับ หนึ่งเลย hitbox ของตัวมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ก็คือ ถึงเราจะวิ่งเฉี่ยวดวงไฟเนี่ยมันก็สามารถเก็บได้ครับ ต่างจากพวกผลที่แบบผลคิซึเนะ ผลมังกร ผลอะไรพวกนี้ครับ ที่ถ้าบินไม่ชนเนี่ยก็คือเก็บไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ผลพระเนี่ยค่อนข้างดีรองลงมาจากผลคิซึเนะครับ ผมยกให้เป็นอันดับที่สองเลย บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ้ยพี่ครับแล้วผลเสือเนี่ยมันเก็บดีหรือเปล่านะครับ ผลเสือ ถ้าจะเก็บดีเนี่ยผมมองว่าต้องมีเผ่ามนุษย์เงือกครับ ถ้าไม่มีเนี่ยค่อนข้างเล่นยาก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันลงน้ำไม่ได้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย skill ในการพุ่งอ่ะ มันมีน้อยครับ มันมีแค่ skill สามอ่ะ skill สามกับ skill F สอง skill ครับ นั่นแหละมันค่อนข้างเฉพาะทางเนาะ ก็คือต้องมีเงือกอะถึงจะเล่นได้ แต่ถ้ามีเงือกก็ไม่ได้โหดอยู่ดีครับทุกคนครับ ผมมองว่าผลอื่นเนี่ย ค่อนข้างใช้งานได้ดีกว่า หรือถ้าใครใช้ผลเสือในการเก็บอยู่เนี่ย มี trick ยังไงก็สามารถแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ผลมังกรนะครับ ผลมังกรเนี่ยผมมองว่านะ มันค่อนข้างเก็บยากครับทุกคน ผมลองแล้ว เหมือนจะง่ายนะ แต่จริงๆยากครับ ยากยังไง อย่างที่ผมบอกครับว่า ไอ้ผลที่มี hitbox น้อยๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ผลพระเนาะ ผลพระ hitbox มันใหญ่ เก็บยังไงมันก็โดน แต่ถ้าเป็นผลมังกรเนี่ย มันไม่มี hitbox อะไรครับทุกคน มันมีแค่บริเวณตัวเราเท่านั้น แล้วลูกไฟเนี่ยมันค่อนข้างจู๊โคตรโหดครับ พอเราจะชนมันปุ๊บมันออกซ้ายออกขวา เราก็บินไม่ชนแล้วอะ ถามว่าเอาไปเก็บได้ไหม เก็บได้ครับทุกคน แต่ผมว่ามันยาก ผมลองแล้ว ผมลองมากับตัวละ คือแบบยากจริง ผลบิ๊กมัมครับ ไม่เหมาะเลยครับ เพราะว่า skill บินมันช้า ผลลูมไม่เหมาะครับ ผลเวนอมบินช้า ชาโดว์บินช้าครับ ผลโมจิก็ได้ครับ แต่จะต้องเป็นโมจิตื่นนะทุกคน นี่ อ่า โมจิก็ได้เหมือนกันนะครับ เออ ผมว่าโมจิก็ง่ายครับ แค่แบบว่าเราอาจจะต้องแม่นๆนิดนึงเนาะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีประดับหรือว่ามีเผาอะไรเลยครับทุกคนผลโมจิ ต่อไปนะครับก็คือผลแมมมอสใช่ไหม แมมมอสนี่ก็ต้องมีมนุษย์เงือกครับทุกคน อืม ถึงจะเล่นได้เนาะ แต่ว่าผมว่ามัน dash ไม่ไกลอ่ะ มันไม่ค่อยโอเคนะครับ หรือว่าจะใช้ skill F วิ่งไล่ก็ได้นะ เออ ใช่ ใช้ skill F วิ่งไล่ก็ได้ครับ เดี๋ยวลองดู อ่า ใช่ มันต้องมีมนุษย์เงือกครับ ถ้าไม่มีมนุษย์เงือกก็ตายครับบอกเลย แต่ผมว่าถ้ามีมนุษย์เงือกก็ ก็โอเคนะ ก็เล่นได้อยู่ครับ เออ เพราะว่าผลช้างเนี่ย hitbox มันก็ใหญ่นะครับ ไม่ใช่เล็กๆเลย อ่ะ ต่อไปครับ กวิตี้ไม่เหมาะครับ บินช้า มิสาดก็ไม่เหมาะ อันนี้ไม่เหมาะเลยครับ สายฟองสายฟ้าประตู ผลฟินิกซ์ครับ ผลฟินิกซ์ก็สามารถเล่นได้ครับ โดยการ transform นี่ แล้วก็บินเก็บเอาครับ หรือว่าจะใช้เป็นร่างปกติก็ได้นะทุกคน แต่ผมว่านะ ผลฟินิกซ์ผมลองแล้วครับทุกคนครับ คือบอกเลยว่า <laughs> เก็บยากครับ เก็บยากจริง อันนี้ผมแบบลองกับตัวละ คือตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะง่าย เพราะว่า hitbox มันค่อนข้างมี hitbox อยู่เหมือนกัน แล้วก็ตัวมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม แต่ไม่ครับทุกคน เก็บยากชิบเป๋ง แล้วก็ผลต่อไปนะครับ ก็จะเป็นผลดนตรี ผลดนตรีเนี่ยผม <laughs> ยังไม่ได้ฟาร์มาร์เลยครับทุกคนครับ แต่ผมคิดว่าก็สามารถเอาไปเล่นได้ครับ แต่ถามว่าดีไหม ผมก็มองว่าอารมณ์น่าจะเหมือนกับเล่นผลมังกรกับผลฟินิกซ์อะทุกคน คือแบบโดนจุกทีเดียวก็เก็บไม่โดนแล้วนะครับ ก็ไม่แนะนำครับ <laughs> แล้วก็ผลต่อไปครับที่สามารถเอามาเก็บได้เหมือนกันก็คือผลเลิฟครับ ในใช้ไอ้นี่เก็บเอาครับ ไอ้นกฟลามิงโก้เนี่ย อันนี้ก็เก็บได้ครับทุกคน แต่ก็เหมือนกันครับ อารมณ์น่าจะคล้ายๆกับเล่นผลมังกรนะ <laughs> โดนจุกทีเดียวก็เก็บไม่โดนแล้วนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ อ่ะ แล้วก็อันดับต่อไปครับ อ่ะ ผลพัดติดอันดับไปแล้วเนาะ ผลสั้น อ่า ผลแมกมาครับทุกคนครับ นี่ ผลแมกมาเก็บได้ครับ เนี่ย ก็คือถ้าเล่นผลแมกมากับเผ่ามิงแล้วก็ใส่เครื่องประดับบวกความเร็วแล้วก็บวกระยะ dash เข้าไปเนี่ยผลแมกมาก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับทุกคนครับ คือแบบดีเลยแหละเออ เพราะว่ามันวิ่งบนน้ำได้แล้วก็ใส่เพิ่มความเร็วให้มันแค่นั้นเลยครับ อันนี้เนี่ยผมก็ให้ติดอันดับเลยนะทุกคนอืมติดอันดับสำหรับผลที่แบบราคาถูกหาง่ายแล้วก็ใช้การเก็บลูกไฟเนี่ยได้ง่ายนะครับ ต่อไปก็ผลผีช้าครับบาเรียไม่เหมาะยางไม่ครับผลแสงก็ไม่ครับส่วนผลเพชรมืดทรายไม่โอเคเลยครับพวกฟาลคอนเนี่ยเหมือนกันครับอารมณ์เหมือนเล่นมังกรไฟ อะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วครับ อ่ะเหลือบทสุดท้ายนะครับที่สามารถใช้ได้ก็จะมี ผลนี้เลยครับผลน้ำแข็งครับ ผลน้ำแข็งกด skill F ครับทุกคน เร็วมาก เนี่ย เก็บอะไรก็ได้ครับ แต่ครับมีข้อเสีย นิดนึง นิดเดียวครับ ข้อเสียยังไง คือจะบอกว่าบางทีมันก็เร็วเกินครับเร็วเกินลูกไฟ มันก็ โดนลูกไฟจุกนิดนึงมันก็อาจจะเก็บไม่โดนเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคครับทุกคนอืมไม่ได้ขี้เหร่เลย มีมิงใส่ประดับเพิ่มก็โอเคแล้วครับไม่ต้องใช้ skill F ก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน อ่ะทีนี้ผมจะมาจัดอันดับให้ครับ ผลน้ำแข็งครับใช้ได้แล้วก็ดีด้วยแล้วก็ผลแมกมานะครับหาง่ายเนาะเออเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็อ่าผลฟินิกก็เล่นได้ครับผลเลิฟก็เล่นได้แล้วก็ ผลอะไรอีกครับผลโมจิก็เล่นได้ครับแต่ให้เก่งๆเลยนะทุกคนเก่งมากๆในการเก็บดวงไฟเนี่ยจะมีผลคิซึเนะกับผลพระนะครับสองผลนี้คือ the best เลย the best จริงๆอ่ะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับหัวข้อผลปีศาจ ต่อไปครับเรามาดูเครื่องประดับกันบ้างครับ เครื่องประดับเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคนซึ่งผมก็จำไม่หมดหรอกแต่เน้นหลักๆนะครับก็คือเพิ่มระยะแดชแล้วก็เพิ่มความเร็ว ถ้าใครแบบ อยากได้เร็วจ๋าๆเลยนะครับ หมวกนักบินครับ แต่ผมว่ามันเร็วเกิน ความรู้สึกผมนะ ผมว่ามันเร็วเกินไปครับ แต่ถ้าเกิดมีมิงด้วยเนี่ยอย่างที่บอกครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยเดินปกติก็ได้แล้วอะอันนี้ก็เร็วแล้วนะ <laughs> มีมิงอีกนี่ง่ายกว่าเดิมอีกครับ อย่างที่บอกครับไอ้พวก บวกเครื่องประดับเนี่ยแล้วก็เผามิงอ่ะมันเหมาะกับพวกผลที่เดินบนน้ำได้เนาะ อ่ะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไอเทมใหม่ก็ได้ครับถ้าใครมาได้มาแล้วเนี่ย ริบบอนนะครับก็เพิ่มระยะ dash นี่จะ dash ได้ไกลครับ โอเค ทุกคนก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับว่าเนี่ยไอเทมพวกนี้ครับ มันมีอันไหนนะครับที่บวกความเร็วแล้วก็บวกระยะในการ dash บ้างนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบแล้วก็หมัดใช่ไหมทุกคน หมัดเนี่ยถ้าใครจะเล่นนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เล่นหมัดที่มี skill พุ่งเยอะๆ อย่างเช่นพวก God Human นะครับ แล้วก็อ่าหมัดมังกรอะไรอย่างนี้เนาะ แต่หมัดใหม่เนี่ยไม่เหมาะครับ เพราะว่ามันพุ่งใกล้มาก และ skill พุ่งมันมีแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบ พวกดาบเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เล่นเป็นพวกดาบที่มี skill พุ่งเยอะๆ อย่างเช่นดาบยามะนะครับ มี skill พุ่งสอง skill เลย แต่ที่ผมจะบอกทุกคนนะครับก็คือทั้งดาบแล้วก็หมัดเนี่ยผมไม่ไม่เคยเห็นใครเล่นนะสำหรับคนที่รู้จักแล้วก็เล่นด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยใช้ความสามารถของผลปีศาจล้วนๆเลยครับทุกคน ไอ้พวกหมัดกระดาบเนี่ยแบบฉุกเฉินจริงๆอ่ะถึงจะใช้อ่ะเนาะทุกคนครับ เออ ก็แนะนำให้ได้ครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็ไม่ไม่น่าเล่นอะ <laughs> ใช้ผลปีศาจอย่างเดียวก็พอแล้วครับ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคน trick ในการล่าดวงไฟเนี่ยก็คืออ่าทุกคนนะครับจะสังเกตว่าดวงไฟเนี่ยมันจะวิ่งเข้าเกาะใช่ไหม ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับออกมาไกลๆ ออกมาให้ห่างๆเกาะนิดนึงครับทุกคน เพื่อให้ลูกไฟเนี่ยมันเกิดแบบไม่ได้ใกล้เกาะจนเกินไปเนาะ พอเวลาเราไปเก็บลูกไฟนะครับ ก็คือเราจะสามารถเก็บทันได้ก่อนลูกไฟเนี่ยมันจะบินเข้าเกาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ใกล้นะครับ ถ้าดวงไฟมันเกิดเนี่ย เราวิ่งเข้าไปดวงไฟมันหนีเรานะครับ ก็คือมันเข้าเกาะแล้วอะเก็บไม่ทันนะทุกคน ผมก็แนะนำว่าให้ทิ้งระยะออกมาห่างๆนะครับ พวกเราเนี่ยจะได้เก็บดวงไฟได้ก่อนดวงไฟมันเข้าเกาะนั่นเอง อ่ะ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นทริคสำคัญสำคัญอีกหนึ่งอย่างเนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ผมแนะนำไปหมดแล้วเนาะ ถ้าใครชอบนะครับ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย